สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่บ้านอังกฤษเด้อค่ะทุกคน มาจ้ามากินข้าวกับสาเด้อจ้า มื้อนี้สากะมี ส้มตำหัวผักกาดค่ะทุกคน แล้วก็มีซุปหน่อไม้เด้อค่ะ ซุปหน่อไม้ที่เหลือจากเมื่อคืนนะจ๊ะเนาะสาแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็มี ไก่ค่ะทุกคน อกไก่นะคะอกไก่เอ่ออบเกลือค่ะทุกคน แล้วก็ผักสด หัว หัวแรดิชค่ะ มื้อนี้บ่เน้นผักเด้อค่ะทุกคน เน้นกับแล้วก็เน้นข้าวจ้ะ มื้อนี้สากะ ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยค่ะทุกคน มาจ้ามากินนำกันฮ้อนๆสานึ่งข้าวเผื่อไว้เด้อค่ะทุกคนเพื่อมื้ออื่นเด้อค่ะ แล้วก็สากะสิแบ่งแช่เอ่อแบ่งใส่ถุงแช่แข็งไว้นำเด้อจ้าบางที่เวลาสากลับมาจากทำงานนะคะเนาะ สาหิวหิวนี่แบบว่าบ่ได้บ่ได้แช่ข้าวบ่ได้นึ่งข้าวสาก็เอาออกมาอุ่นมาอุ่นเอ่อ ในหม้อหุงข้าวได้เด้อค่ะทุกคน มาจ้ามากินนำกันเด้อจ้า ข้าวแลงนะคะ ลูกๆสากินข้าวแล้วเด้อค่ะทุกคนสาเฮ็ดให้ลูกกินก่อนเด้อค่ะ มากบ่อยู่บ้านอีกแล้วจ้ะ มากมาส่งสากับลูกแล้วก็ออกไปธุระข้างนอกนะคะเนาะไปคุยธุระคุยเรื่องงานนี่แหละจ้ะทุกคน มาจ้ามากินนำกันแซ่บ มื้อนี้ส้มตำของสานี่เป็นส้มตำหัวผักกาดเด้อค่ะสีจะซีดๆจักหน่อยนึงเพราะว่า น้ำปลาร้าอันตำส้มตำสามันเบิดจ้ะทุกคน สาได้ใส่ปลาร้าน้ำปลาร้าใส่แกงนะคะสีมันสีบ่เข้มนะคะเนาะ น้ำปลาร้าสำหรับใส่แกงมันก็สิเป็นปลาร้าเอ่อ ที่บ่ได้ปรุงรสนะคะทุกคน เป็นน้ำปลาร้าธรรมดา แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ เดี๋ยวสาจะ สั่งน้ำปลาร้าส้มตำอยู่ค่ะโอ้ ซุปหน่อไม้สาแช่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะทุกคน มื้อเช้า มื้อเช้าก่อนโอ้ยแมงวันเข้ามาแล้วสาเปิดประตูหลังบ้านไว้แมงวันก็มา อากาศมันร้อนแล้วจ้ะ มื้อเช้าก่อนจะไปทำงาน สาก็กินอันซุปหน่อไม้นี่ทุกคนมันเหลือหลายเนาะจ้ะมันมีหลายจ้าเฮ็ดหลายสาก็กินน้อยนึงละก่อนไปทำงานตอนเช้าๆบ่กล้ากินเผ็ดคักค่ะ ย่านแสบท้อง ใส่ซ้อนนะเด้อค่ะทุกคนเพราะว่า หัวผักกาดมันหัวหน่อยหัวกลมนะคะเวลาเขาสับเนี่ยเส้นมันก็จะสั่นนะคะเนาะ อืมมันมัน สาอบปลาแซลมอนไว้ให้มากค่ะทุกคน ส่วนสาก็กินส้มตำ อกไก่อบเกลือก็ยังเหลืออีกอยู่สองชิ้นค่ะเพื่อมากสิกินสาก็เฮ็ดเพื่อไว้ แล้วก็อบปลาแซลมอนสองชิ้นค่ะทุกคน อืมเสียงมากลับมาแล้ว <laughs> เสียงมากลับมาพอดีเลยจ้ะทุกคน สายังไม่ได้ตัดต่อคลิปที่ไปทำงานเลยจ้ะทุกคน คลิปไปทำงานสองมือแล้วก็ โอ้ฮัล โหล
I bought you a new Lego set.
Oh Daddy buy again. Honey, stop buying Lego.
Yeah,
Because I triple.
that's for his report.
Too much. Yeah, I know he have a good report. You buy him something else.
Yeah, well, that's promise. That'll do. No, he knows the score, didn't you?
สากับมาทะเลาะกัน เรื่องซื้อของเล่นให้ลูกนี่ เป็นร้อยรอบแล้วทุกคน มันหลาย
Now, Ed, remember what we done last time?
เลโก้แม่เต็มบ้านเลย
Build it on
ซื้อมาแล้วก็ประกอบประกอบแล้วก็
Paper, I think it was.
เล่นคราวเดียวบัดนี้ก็มาจับแยกชิ้นส่วนค่ะทุกคนบัดนี้ ตั้งแต่สมัยลูวิทยังเป็นเด็กน้อยแล้วก็มาเอเว่นอีก ทั้ง
pieces on a piece of paper so you can see.
ทั้งรถทั้งเลโก้ทั้งไดโนเสาร์
All right.
ไดโนเสาร์ก็เป็นร้อยตัว บัดนี้เล
You know where we are.
โก้อีก
We've got to do the cards later.
Oh yeah.
เลโก้อีกก็เต็มบ้านเลยค่ะห้าหกกล่องเก็บใส่กล่องไว้ เอเว่นใกล้สิจบ
What we'll do, hold on, don't do that one.
ปสาม แล้วใกล้สิปิดเทอมทางโรงเรียนเขาก็สิมีรายงานผลการเรียนออกมานะคะผลการเรียนของเอเว่นดี
You put white pieces, white pieces, white pieces,
ดีมากๆเลย ค่ะทุกคนดีมาตลอดเลย
red pieces, there you go.
บัดนี้
Just do that, make life a little bit easier for you.
มาก็เลย ซื้อเลโก้มาให้ลูกอีกเต็มอยู่ทะเลาะกันตลอดเรื่องซื้อของเล่นให้ลูกเนี่ยทุกคนบ่ค่อยซื้อเสื้อผ้าให้ลูกจักเทื่อเด้มีแต่สาซื้อเสื้อผ้าเนี่ยแต่ของเล่นเนี่ยซื้อดูดูซื้อเกือบทุกมื้อถ้าสาบ่ด่าบ่
And that is complete.
บ่ทะเลาะกันเด้อทุกคน
All right. Leave all the white bits over there if we can. And then get in.
บางอย่างมันก็บ่แพงบ่แพงคักดอกจ้ะแต่ว่ามันหลายแล้วนะมันหลายเกินไปมันหลายเกินไปเด็กน้อยมันก็บ่ค่อยเล่นดอกทุกคน
Okay. You can leave some black pieces on there, sweetheart. Chuck the reds over there.
แมงวัน <laughs> แมงวันได้กิน
And you put your black bits there, darling.
ปลาร้า
You can put your red bits there, darling.
หน้าร้อนหน้าร้อนก็สิมีแมงวันจังซี่ล่ะค่ะทุกคน
You've only got those colours to muck around with, that's not too bad, is it?
อืมผักน้ำกระเด็น
Okay.
Yeah, that's pretty good. Not, not
เว้าเสียงดังๆเด้อบัดนี้ <laughs> มากับลูกเสียงดังเด้อบัดนี้ทุกคน
What do we always start with?
สากับมากคุยกันมี plan มี plan เด้อค่ะทุกคนว่าสิเปิดเพจเปิดเพจหรือว่าคล้ายๆกับเพจบริษัทนะทุกคนที่แบบว่าโปรโมท
And then those
งาน งานของสากับมากด้วยค่ะ
all right. Right, there you go. Okay.
รับจ้างทาสี I'm cook your dinner in the oven.
Oh, okay.
It's ready. Uh, salmon.
Oh, all right. A mushroom, I hope.
Mushroom in the pack. You say you buy mushroom for me. <laughs> I did not cook your mushroom. I don't know you gonna eat. อืมมันเผ็ดอืมเผ็ดเอาปลาแซลมอน แล้วก็ผักค่ะทุกคนผักอืมมื้อนี้ตอนที่สากับมากเลิกงานแล้วนะคะเนาะกับพากันแวะไปเทสโก้แล้วค่ะทุกคน ไปซื้อกับข้าวค่ะบัดนี้ก็เลยบังเอิญเจอ เจอพี่เขยพี่เขยของมาร์กหรือว่าลุงเขยของสาเนาะค่ะทุกคนก็เลยถามข่าวเอ่อพี่สาวของมาร์กด้วยค่ะ เพิ่นก็บอกว่าพี่สาวของมาร์กยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เด้อค่ะทุกคนอาการบ่ค่อยดีดอกแบบว่า แต่ว่าเพิ่นกลับไปเยี่ยม ไปเยี่ยมเมียเพิ่นเกือบทุกมื้อแล้วค่ะ ที่เพิ่นมีเวลา เพิ่นก็ยังทำงานอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อายุประมาณหกสิบสองหกสิบสามนี่แหละค่ะ แก่กว่ามาร์กประมาณหนึ่งเอ่อประมาณสองปีบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมเมียเพิ่นอยู่แล้วก็ไปเวลาไปเยี่ยมบางทีเพิ่นก็ไปรับพาเมียเพิ่นออกไปข้างนอก ไปกินอาหาร ไปนั่งคาเฟ่หรือไปตามเอ่อ garden center เนาะค่ะอยู่ร้านขายต้นไม้อยู่ทางประเทศอังกฤษเนี่ยเขาสิมีคาเฟ่ขายกาแฟขายเค้กขายอาหารเช้าหรือว่าอาหารกลางวันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิฮับเมียเพิ่นออกไปฮับออกไปแล้วก็พากลับไปส่งอยู่โรงพยาบาลคือเก่าเถอะเด้อค่ะทุกคนบัดนี้เพิ่นบอกว่าเมียเพิ่นน่ะบ่ยอมรับการรักษาคล้ายๆกับว่าหยุดหยุดรับการรักษา หยุดรับการรักษาหยุดยาบ่ยอมบ่ยอมรับการรักษาแบบจริงจัง แล้วก็อยากหยุดแล้วก็บ่อยากกินยาบ่อยากกินยา อาการเราก็เลย เป็นหนักกว่าเก่าเพิ่นบอกว่า เขาเขาให้เยี่ยมได้อยู่ เดี๋ยวทำนี้อกทำทำนี้เวลา สากสิส่วนมากไปเยี่ยมอยู่ค่ะทุกคนแต่สาบ่รู้ว่า พี่สาวมากเนี่ยสิยอม ออกมาพ้อสากับมากหรือเปล่าเด้อค่ะทุกคน เพราะว่า เราบ่ค่อยอยากพ้อไผ โอ้ยแมงวันก็ได้เนาะกวนดีแท้พวกนั้นตัวเดียวนึง บ่มีไม้ช็อตแมงแมงวันเนาะพี่น้อง
Place is so warm.
อยู่โรงพยาบาลมาเดือนกว่าแล้วค่ะพี่สาวมาก สาก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน สาขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปแล้วก็ติดตามให้สาเด้อจ้า ผู้ใดที่เขามารับชมคลิปแล้วสาก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาในเด้อจ้าทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าทุกคน